บันทึกไทยเบฟหน้านี้เพื่อเทิดพระเกียรติองค์ราชันเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี ก็เลยถามผู้ที่ให้ที่นั้นถ้าหากไม่สร้างตำหนักแต่ว่าจะสร้างเป็นสถานที่ที่จะศึกษาเกี่ยวกับการเกษตรจะเอาไหมเขาก็ยินดีก็เลยเริ่มทำในวันนั้น ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้สนองพระราชปณิธานในการบริหารจัดการองค์กรตามแนวทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมุ่งหวังที่จะให้เป็นแหล่งอเนกประสงค์ของประชาชนในทุกด้านโดยให้ศูนย์แห่งนี้ทำหน้าที่เสมือนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต หลังจากที่ได้รับการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติดิน น้ำป่าไม้ และได้มีการวางแผนให้ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เพื่อให้เกษตรกรสามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้และนำไปปฏิบัติตามเพื่อพัฒนาพื้นที่ทำกินของตน เพิ่มผลผลิต ด้วยพระเมตตาและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อพสกนิกร ทรงสร้างรากฐานให้ปวงประชา พระราชทานแนวคิดในการพัฒนาพื้นที่เสื่อมโทรมให้กลับมาอุดมสมบูรณ์สามารถประกอบอาชีพเพื่อให้มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา จึงเป็นต้นแบบของความสำเร็จตามแนววิถีพอเพียง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน